โดนแล้ว
เร็วเร็ว
ว่าเลย
โอ้ย หายมันแล้วโอ้ย
มีพอ
ไปเรื่องไหนเอา ไปก็ไป
แล้วบอกมันกดไป มันกดอยู่มันกดเลย
ครับ
เฮ้ยเอาเดี๋ยวคุณตอบก่อนคุณตอบออกมา จับออกมา จับออกมาก่อน
เจ้าไหลเว้ย
ออกมาที่ไหนออกมาก่อน
เฮ้ยออกไป
ออกมาก่อน
สวัสดีครับผมครับผม
ครับผมครับผมโอ้ เห็นเราเห็นเราเห็นเรา
เอาเลย เอามาคุณไทยมาที่คุณไทยเร็ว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  เอาเลย เอาดิ มาคุย อย่ามันถึงโทรศัพท์ ต้น1,000นาทีต้น แต่ไม่1,000ออกไปเก่งๆเนี่ยให้อีกอยากให้ ดีๆสาน้ำมาต้องย่าน
มึงก็จับกล้องจีเนี่ยกล้องไป
ไปเอากูเนี้ยแล้ว
พอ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 